อินอินเพลง ผมว่าถ้าผมรัก ผู้หญิงผมน่าจะอินแน่เลย แต่ถ้าผมมีแฟนแล้วผมอินกับแฟนนะทำยังไงเราจะโกรธกันไหม แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีก็ถามไว้ก่อน เอาแบบไหนครับเราเอาแบบคนสวยหรือว่าคนน่ารักดีถ้าเราจะมีแฟน อยากเห็นแฟนผมเป็นคนสวยหรือเป็นคนน่ารักครับผมแบบไหนดี แบบไหนดีครับ <laughs> เอาคนสวยหรือว่าคนน่ารักดี ผมชอบผมชอบผู้หญิงทำงานผมชอบผู้หญิงแบบมีความคิด ไม่ชอบอยู่กับที่ชอบพัฒนาตัวเอง เพราะว่าผมก็เป็นคนทำงานเหมือนกัน อู้ขอบคุณนะครับ อยากมี ถ้าจะมีแฟนก็น่าจะทรงนั้นนะครับแบบทำงาน มี แบบ create หน่อย ผมเป็นคนไม่ค่อยอันนี้นะครับ ไม่ค่อยพูด ชีวิตจริงไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ ข้อแรกเลยข้อเสีย อืม นิสัยผมไม่ค่อยพูดครับ อันเนี้ยคือมันเป็นสิ่งที่ น่าจะน่ารำคาญอยู่ สำหรับคน ที่ แต่ผมอยากได้คน extrovert นะ ตลกดี อืม ขอบคุณครับพี่ฟ้าบิ๊กเบบี้ฟ้าขอบคุณนะครับ สิบ gift sub ผมนะครับผมขอบคุณ หนึ่งเดือนพี่นุกด้วยนะครับเอ๊ะเดี๋ยวผมปรับเป็นนี้ดีกว่าจะได้แบบเห็นแบบเป็นรายเดือนเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบ Talk of the Town มัน Hall of Fame แล้วจะมีใครจะล้มสถิติไหมครับสามพันกล่อง ไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวปิดให้ครับ อุ๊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 
แจ็คกี้เก้าอาโอนาว
เผื่อได้แบบแคปไว้เป็นความทรงจำ ที่ครั้งหนึ่งเราได้มารู้จักกัน ไม่รู้ว่าอีกห้าปีสิบปีเราจะยังจำกันได้อยู่ไหม อ่าผมปรับเป็นรายเดือนให้แล้วครับ นี่ มาไหม นี่ไง มาแล้ว นี่ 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 นี่คือ Hall of Fame ของผมนะครับ นี่ Hall of Fame อยู่นี่ครับ Hall of Fame นี่คือ Hall of Fame โอ้ยขอบคุณนะครับผมพี่ไมค์ครับสามเดือนนะครับขอบคุณนะครับ ถ้ามีแฟนจะเลิกเล่น story แล้วไม่เลิกครับผม ถ้าผมจะมีแฟนถ้าไม่เข้าใจผมก็ไม่คบด้วยครับผม ถ้าจะมางอแงงี่เง่าเรื่องงานก็ next go มันคือชีวิตผมครับผม มันคือการดำเนินชีวิตของผมในการหาเงินหาเลี้ยง ตัวเองให้ตัวเองมีอนาคต ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ก็คุยกันไม่ได้ครับ <laughs> เพราะว่ามันจริงๆแล้วมันคือหน้าที่การงานของผมครับ ผมก็ อาจจะไม่ได้ถูกใจหลายๆคนเหมือนกันครับ ไม่ใช่ว่าผมเลือกได้นะ คือเขาก็ไม่ได้จะมาเอาผมหรอก ผมก็แค่บอกไปว่าผมไม่สามารถเลือกเล่นได้นะอะไรแบบนี้ ไม่ใช่ว่าตัวเองแบบหล่อมั่นใจว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับ แค่บอกว่านี่คืองานของผม ถ้าเราเข้าใจกันเรื่องนี้ไม่ได้เราก็ไปกันไม่ได้ ก็จบ ริง
คิดถึงง่ะ
ครับผม ประมาณนี้ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีแฟนครับผม เริ่มเหงา เคย ลองคุยแล้ว เคยลองคุยแล้ว แต่ว่าแบบน่าจะ ไม่ตรงไทยกัน ไม่คุยดีกว่า ก็อาจจะยังก่อน อาจจะยัง ก็อาจจะยังมากลับมาหาคุณผู้ชมดีกว่า ถูกใจผมที่สุดละ เป็นคนที่เข้าใจผมที่สุดในโลก ก็คือ คนดูผมนี่แหละ ใช่ผมแบบ ผมใช้ชีวิตผมใส่เสียอยู่นะ หลายอย่างอยู่ ไม่ค่อยตอบแชท ไปไหนไม่บอกทำอะไรก็ไม่ค่อยตอบคุยก็ไม่ค่อยอยากคุยอะไรเงี้ยไม่น่ามีใครคุยผมหรอกผมว่า ไม่น่าเหมาะใช่ไหมครับ แต่ถ้าแบบถ้าผมอินอะไรหรือว่าอะไรเงี้ยก็ถ้าอินไปกับผมก็ไปได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไม่เคยมี ใช้ชีวิตแบบชิลๆ ผมอยากมี ผมเคยลองคิดอยู่แล้วผมจะจีบคนคนหนึ่งอยู่ แต่แบบ เขาดีกรีแบบ เป็นคุณหมออะ เรียนแพทย์อะ ไม่ไหววะ ไม่น่าไหวอาจจะยังก่อน อาจจะยังก่อน แค่คิดอย่างเดียวครับตอนนั้นแบบ ชิวๆไงผมก็นั่งคิดอะไรไปเรื่อยเวลาว่างๆอะ ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่คนดังครับผมไม่ใช่คนดังไม่ใช่ไม่ใช่คนดังครับไม่ได้จีบคนดังครับผมไม่ชอบไม่กล้าจีบคนดังครับกลัว กลัว <laughs> กลัวกลัวผมผมไม่อยากจีบคนในวงการเกมด้วย เต็ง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  แบบ แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่ก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงถ้าเราคุยกับคนดัง
เปลี่ยนจากคิดไปเรื่อยมาเป็นลองคิดถึงกันไหมช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมไม่กล้าคุยกับคนดังครับผมผมกลัว เป็นอะไรไม่รู้ เอางี้ผมไม่มีแฟนแค่แต่ว่าผมหาเจเลี้ยงจบจะได้ไม่ต้องมีใครเจ็บ ดังนั้นจบเข้าใจง่ายด้วย จบเลย รู้ละ วิธีที่ดีที่สุด ไม่ต้องผูกมัด ไม่ต้องผูกมัดไม่ต้องเป็นแฟน <laughs> เราเล่นเราเล่นแซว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  TikTok เดี๋ยวกลับไปไลน์นะครับก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไป TikTok นะ อย่าลืมคิดถึงกันนะ คิดถึงนะครับฝากไปบอกคนใน TikTok ด้วยนะครับว่าคิดถึงทุกคน ห้ามลืมกันนะ